สวัสดีครับตัว เอฟ ซี Eka Channel ทุกท่านครับวันนี้เรากลับมาเจอกันเหมือนเช่นเคยนะครับ คลิปนี้เป็นประเด็นของลิเวอร์พูลแล้วก็เอเวอร์ตันครับลิเวอร์พูลเนี่ยเป็นเรื่องราวของดิว็อกโอริกีครับช่วงนี้เป็นช่วงที่ดิว็อกโอริกีเนี่ยโดนวิจารณ์เละเทะเหมือนกัน เดี๋ยวเรามาว่ากันในคลิปนี้นะครับแล้วก็มีประเด็นของเอเวอร์ตันครับภายใต้การคุมทีมของคาร์โล อันเชล็อตติ เรามาวิเคราะห์กันในซีซั่นนี้และซีซั่นต่อไปนะครับในภาพรวมของท็อฟฟี่สีน้ำเงินครับหลังจากที่พ่ายแพ้ให้กับทางสเปอร์ในเกมล่าสุดนะครับ ฟังกันจบแล้วช่วยกันกดไลค์กดแชร์ส่งคอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันได้เหมือนเช่นเคยครับใครที่ยังไม่เคยกด subscribe ติดกระดิ่งยังไงก็รบกวนกันด้วยจะได้ไม่พลาดในการติดตามรับชมคอนเทนต์ดีๆของทาง Eka Channel นะครับแล้วก็ยังไปเป็นเพื่อนผมได้นะครับผ่านทาง Facebook Fanpage ที่ชื่อว่า อีกานะครับในนั้นผมมีเขียนบทความมีการ จับประเด็นที่น่าสนใจเกิดขึ้นในแต่ละวันครับยังไงก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับสำหรับช่องทางของ Eka Channel และ Facebook Fanpage นะครับ ว่ากันถึงเรื่องแรกกันก่อนนะฮะเรื่องของลิเวอร์พูลครับเป็นในประเด็นของดิว็อกโอริกีเกมล่าสุดที่ลิเวอร์พูลชนะทางแอสตันวิลล่าไปได้สองประตูต่อศูนย์หนึ่งในนักเตะที่โดนวิพากษ์วิจารณ์เสียเสียหายนั้นก็คือดิว็อกโอริกีนะครับ หลังจากจบเกมของทางลิเวอร์พูลในคืนวันนั้น ทางกูรูลูกหนังหลายท่านเลยนะครับที่ออกมาโอ้โหสับทางดิว็อกโอริกีจนเละไม่เหลือชิ้นดีครับอย่างในเคสของแกรมซูเนสซึ่งเป็นตำนานของทางลิเวอร์พูลออกมาพูดเอาไว้อย่างน่าสนใจครับเขาค่อนข้างผิดหวังกับผลงานภาพรวมของทางดิว็อกโอริกีเขาบอกว่ากองหน้าทีมชาติเบลเยียมเนี่ยได้รับโอกาสเป็นตัวจริง ควรจะต้องสร้าง Impact และฉกฉวยโอกาสตรงนี้เพื่อสร้างความประทับใจให้กับเจนคล็อป สร้างความเชื่อมั่นให้กับเพื่อนร่วมทีมและสร้างศรัทธาให้กับแฟนบอล แต่ที่ไหนได้ครับเขาไม่สามารถที่จะสร้างความประทับใจให้กับทุกๆคนได้เลยมีหนำซ้ำครับยังสร้างความผิดหวังและกลายเป็นตัวภาระของทีมครับจนกระทั่งมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตัวผู้เล่นในระหว่างเกมครับบ๊อบบี้ฟิมิโนได้โอกาสลงสนามในช่วงครึ่งหลังครับแล้วเขาก็เชื่อมเกมได้แล้วก็นำมาซึ่งสองประตูที่ลิเวอร์พูลต้องการ แน่นอนครับแกรมซูเนสที่เป็นนักวิเคราะห์เป็น commentator เขาบอกว่าโอ้โหฟอร์มแบบนี้ของดิว็อกโอริกี้เนี่ยที่ไม่ได้มีประโยชน์ให้กับทีมเลยเนี่ยมันน่าผิดหวังมากและเขาจะผิดหวังคูณสองด้วยถ้าหากว่าลิเวอร์พูลไม่ตัดสินใจซื้อกองหน้าคนใหม่เข้ามาอยู่กับทีมครับ เขาบอกว่า เมื่อใดที่ลิเวอร์พูลไม่มีหนึ่งใน key man ในแนวรุกไม่ว่าจะเป็นฟีมิโนหรือซาร่าหรือจะเป็นมาเน่ แล้วใส่ตัวสำรองลงมา ชัดเจนเลยนะครับว่าในพื้นที่ สุดท้ายของลิเวอร์พูลขาดความเด็ดขาด ขาดความเข้มข้นซึ่งลิเวอร์พูลนะครับตอนนี้ไม่ใช่ทีมธรรมดาแล้วนะครับแต่ลิเวอร์พูลเป็นทีมระดับแชมเปี้ยนเป็นทีมแชมป์โลก แชมป์สโมสรโลก แชมป์พรีเมียร์ลีกแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกซึ่งเขาบอกว่าเขาจะผิดหวังสุดๆเลยถ้าลิเวอร์พูลยังนิ่งเฉยกับการเสริมทัพในจุด แผงรุกครับ มันชัดเจนนะครับในหลายๆเกมที่เวลาไม่มีฟีร์มิโน่ไม่มีซาร่าไม่มีมาเน่แล้วใส่ดิวัคโอริกี้ลงไปหนึ่งในสามตัวผู้เล่นในแผงรุก คุณภาพมันลดลง ซึ่งเขาเองก็หวังว่าให้ลิเวอร์พูลเนี่ยไปซื้อใครสักคนหนึ่งเข้ามาเป็น backup ชั้นดีเป็นเกรดพรีเมียม เป็นตัวทดแทนเวลาที่ฟีร์มิโน่ไม่อยู่ก็ได้อย่างฟีร์มิโน่เนี่ยพอหายไปปุ๊บเนี่ยฮะ มันไม่มีนักเตะคนไหนเลยนะครับที่สามารถทำแทนหน้าที่เขาได้เลยในเรื่องของการเชื่อมเกมทุกอย่างในเรื่องของการประสานงานจากแดนกลางไปถึงแดนหน้าในเรื่องของการเปิดป้อนบอลในเรื่องของการประสานงานอะไรต่างๆนานา เวลาที่ไม่มีฟีร์มิโน่นั้นโอ้โหบอกเลยว่าลิเวอร์พูลก็ มีผลกระทบไม่น้อยเลยทีเดียวครับ ในขณะเดียวกันครับไมเคิลโอเว่นซึ่งเป็นอดีตนักเตะของลิเวอร์พูลแล้วก็แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับเขาออกมาพูดว่าน่าสนใจครับว่า สิ่งหนึ่งที่เจอร์เก้นคล็อปกับลิเวอร์พูลเนี่ยตัดสินใจไม่ซื้อตัวติโมแวร์เนอร์ก็เพราะดีว็อกโอริกี้นี่แหละ คือดีว็อกโอริกี้นะครับถือได้ว่าเป็นหนึ่งใน key man สำคัญที่ทำให้ลิเวอร์พูลเนี่ยคว้าแชมป์รายการเมเจอร์ เขายิงประตูสำคัญที่เอาชนะทางบาร์เซโลนาและน็อกบาร์ซ่า สี่ศูนย์ ต่อยอดไปถึงการเป็นแชมป์ยิงประตูสำคัญสำคัญหลายครั้งมันก็เลยทำให้ทางเจอร์เก้นคล็อปแล้วก็ลิเวอร์พูลเนี่ยตอบแทนแล้วก็ตกรางวัลด้วยสัญญาฉบับใหม่ ก็เลยให้โอกาสแล้วก็อยากที่จะผลักดันให้ดิวัคโอริกี้เนี่ยเป็นหนึ่งในผู้เล่นคนสำคัญของทีมในขณะเดียวกันครับดึงตัวทาคุมิมินามิโนะเข้ามาฮะ ก็เลยทำให้ตอนเนี้ย เจนคล็อปยังคงเชื่อมั่นทางดิวัคโอริกี้และก็พร้อมที่จะเปิดโอกาสให้กับทาคุมิมินามิโนะครับอย่างไรก็ตามครับถ้าเรามองในเรื่องของภาพรวมถ้าเรามองในเรื่องของ เกมฟุตบอลเพียวๆเลยถ้าเรามองในเรื่องของความสมดุลและความลงตัวภายในทีม และถ้าเรามองในเรื่องของ วันใดวันหนึ่งนะครับที่คล็อปเนี่ยอยากจะพักตัวผู้เล่นคนสำคัญไม่อยากใช้มาเน่ไม่อยากใช้ซาร่าไม่อยากใช้ฟีมิโน่บางทีหายนะอาจจะมาเยือนก็ได้ ถ้าในเกมวันนั้น วันที่ชนะทั้งแอสตันวิลล่า สองศูนย์ ถ้าไม่ได้ฟานไดค์ถ้าไม่ได้อลิซง และถ้าเป็นแมนซิตี้ถ้าเป็นทีมที่เคี่ยวกว่าแอสตันวิลล่าบางที ลิเวอร์พูลอาจจะไม่ชนะก็ได้เพราะมันขาดความสมดุลไปในหลายๆจุดครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในแดนหน้า และแน่นอนชัดเจนกับผลงานของทั้ง เอส เอ็ม เอฟ สามประสานในแดนหน้าสุดเทพของลิเวอร์พูลนะครับ มาเน่ฟิมิโนซาร่าเป็นสามในสิบเจ็ดนักเตะของลิเวอร์พูลที่ทำประตูได้แล้วรวมกันนะครับ ทั้ง สาม คนนี้ทำประตูไป สี่สิบเอ็ด ลูก จาก เจ็ดสิบสอง ลูกในลีกทั้งหมดของลิเวอร์พูล โดยแบ่งเป็นซาร่า สิบเจ็ด ประตู มาเน่ สิบหก ประตู และบ๊อบบี้ ฟิร์มิโนอีก แปด ประตู ซึ่งมันเป็นสถิติที่กระจายกันออกไป เรียกได้ว่า สาม คนนี้แบ่งเบาภาระกันค่อนข้างดีมาก แต่ถัดจากนั้นถัดจาก เอส เอ็ม เอฟ ดีว็อกโอริกี้ครับ คือคนที่ยิงประตู ได้ สาม ลูกในฤดูกาลนี้ โอเค ก็ถือว่าไม่เลวนะครับ เพราะว่าถ้ามองไปถึงสถิติลึกๆเลยเนี่ย จำนวน ยี่สิบห้า นัดที่ดิว็อกโอริกี้ได้ลงสนาม เขาเป็นตัวสำรองถึง สิบเก้า นัดครับ มันก็เลยทำให้โอเค มันค่าเฉลี่ยยังถือว่า ไม่ได้น่าเกลียด เพราะเขาก็แทบจะไม่ได้เป็นตัวจริง แต่เมื่อมองถึงผลประโยชน์ เมื่อมองถึงแท็กติก ที่เกิดขึ้นในสนามเนี่ย มันชัดมากว่ามันมีผลกระทบอย่างชัดเจนที่สุด ระหว่างดิว็อกโอริกี้และฟีมิโน พูดกันตรงนี้เอาตรงๆสำหรับผมนะ แล้วก็หลายๆ คนที่เป็น commentator ก็ยังมองคล้ายๆกันไปในทิศทางเดียวกันว่าดิว็อกโอริกี้ไม่ใช่นักเตะที่ลิเวอร์พูลจะฝากผีฝากไข้ได้ แม้ว่าคล็อปจะพยายามผลักดันให้โอริกี้อยู่ตรงกลางบ้าง ตรงซ้ายบ้าง สลับสับเปลี่ยนไปมาบ้าง เพื่อที่จะหาจุดลงตัว แต่สุดท้ายแล้วนะครับหลายๆ ครั้ง ดิว็อกโอริกี้ก็ยังไม่สามารถที่จะสร้าง Impact ให้กับทีมได้ ยังไม่สามารถที่จะตอบแทนความไว้วางใจของ เจ เค ได้ ซึ่งแน่นอนครับ ถ้าคุณเป็นแฟนเดอะคอปเนี่ย ไอ้ส่วนที่เคยทำมา หรือว่าจะเป็นในสิ่งที่เคยมอบสิ่งดีๆให้กับลิเวอร์พูลมาเนี่ย มันคือส่วนหนึ่งครับ การยิงประตูสำคัญ การเป็นแข้งมหาเทพในเกมที่เป็นบิ๊กแมตช์ แต่เมื่อมองถึงคุณภาพโดยรวมแล้ว ผมก็เชื่อว่าใครที่เป็นแฟนเดอะคอปเนี่ย จะต้องรู้สึกไม่สบายใจแน่ๆ ถ้าหากว่าวันนั้นดีว็อกโอริกี้เป็นตัวจริงในขณะที่บ๊อบบี้ฟิโนนั่งตบยุงอยู่ข้างสนาม และหลายๆคนที่ไม่ใช่ส่วนน้อยนะครับ คงอยากจะ เข้าไปกระซิบข้างหูเจนคล็อปว่า ซื้อเถอะครับบอส ซื้อใครก็ได้ เอามาถูกๆก็ได้ เอามาแทนที่ดิว็อกโอริกี้ให้ดิว็อกโอริกี้อยู่ในทีมก็ได้ แต่ไม่ใช่เป็นตัวเลือกระดับแรกในแผงสำรอง ขอเถอะไม่งั้นนี่เครียดตายแน่นอน ผมเชื่อว่าทุกคนควรจะเป็นแบบนี้ หรือหลายๆคนอาจจะเป็นแค่ส่วนน้อยเท่านั้นที่ยังคงเชื่อมั่นในความเป็นดีว็อกโอริกี้ ไหนใครเป็นเสียงฝั่งไหน ยังไงลองบอกเข้ามาสิครับว่าคุณคิดอย่างไรเกี่ยวกับสถานการณ์ของดิว็อกโอริกี้และ ความเชื่อมั่นที่มีต่อโอริกี้คนนี้ แน่นอนครับในปีข้างหน้าเนี่ยทางแฟนเดอะคอปเจนคล็อปเนี่ยอาจจะเบาใจได้เพราะในศึกแอฟริกันเนชั่นคัพเลื่อนออกไปอีกหนึ่งปี ปีหน้านะครับพวกซาร่ามาเน่ ก็ยังคงอยู่ไม่ต้องเสียพวกบรรดา key man ครับยังคงอุ่นใจได้ แต่ถ้าหากว่าวันใดวันหนึ่ง พวกนักเตะที่เป็น key man เนี่ยไม่อยู่สนามสักคนหนึ่งโอ้โหผมบอกเลยนะครับว่า อาจจะงานเข้าได้เลยนะครับเพราะว่าดิวอกโอริกี้คือฟอร์มการเล่นของเขาผลงานของเขายังย่ำอยู่กับที่ครับ ทีนี้จะทำยังไงดีล่ะเมื่อดิวอกโอริกี้ไม่ใช่คำตอบที่ที่สุดในแผงกองหน้าสำหรับซีซั่นหน้า แน่นอนครับการซื้อตัว คือเป้าหมายแรก แต่คงจะไม่ใช่เป็นการซื้อตัวราคาแพงระดับมหาศาลแต่จะเป็นการซื้อตัวที่ถูกๆอ่ะแล้วถูกๆจะไปหาที่ไหนแน่นอนครับถ้าจะเป็นปีกริมเส้นอาจจะต้องไปชี้ช่องไปที่วิลเลียนก็ได้นะครับหรือจะเป็นตัวกลุ่มผู้เล่นที่มาจากทีมตกชั้นอย่างบอร์นมัธอ่ะสมมุตินะครับไปดึงตัวคาร่าวิลสันมาเป็นตัวสำรองหรืออะไรก็ได้ครับหรือจะเป็นการดันเอารีอันบูสเตอร์กองหน้าดาวรุ่งขึ้นมาแทนที่ดิวัคโอริกี้เพราะเพราะว่าดิอันบูสเตอร์เนี่ยเขาเป็น พวกกองหน้าดาวรุ่งมีความกระเฮี้ยนกระหือรือมีความตั้งใจมีความที่จะพิสูจน์ตัวเองให้กับทีม และผลงานของเขาในซีซั่นนี้ในลีกเดอะแชมเปี้ยนชิพเนี่ย ค่อนข้างร้อนแรงนะครับสิบห้าเกมที่ลงเล่นไปได้ ยิงไปถึงเจ็ดประตู เรียกได้ว่าดาวยิงไว้ยี่สิบปีนะครับทำผลงานได้ค่อนข้างดี ถ้าจะไม่ซื้อกองหน้าถ้าจะไม่เสริมทัพ ผมมองว่ามันคงจะถึงเวลาแล้วนะครับที่จะดันดาวรุ่งคนนี้แบบเต็มตัวสักทีหนึ่ง สถานการณ์อาจจะสร้างวีรบุรุษครับ ไม่แน่เหมือนกันที่ริอันบรูสเตอร์อาจจะโผล่ขึ้นมาเหมือนเมสันกรีนวูดในทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดก็เป็นได้นะครับไม่รู้ว่าทุกคนคิดเหมือนกันหรือเปล่ายังไงก็ลองเสนอแนะแนวทางมุมมองเข้ามาดูกันได้ครับส่วนประเด็นสำคัญอีกหนึ่งเรื่องครับก็เป็นเพื่อนบ้านของทางลิเวอร์พูลนั่นแหละก็คือเอเวอร์ตันครับเอเวอร์ตันหลังจากที่แพ้ให้กับทางท็อตแนมสเปอร์อย่างไม่ค่อยน่าแพ้เท่าไหร่เพราะ ประตูนั้นนะครับเป็นลูกที่ไมเคิลคีนยิงประตูตัวเองแล้วเป็นเกมที่อึดอัดมากเป็นเกมที่เอเวอร์ตันเล่นไม่ดีเลยไม่ดีพอต่อการเป็นผู้ชนะครับก็ต้องบอกเลยนะครับว่าเป็นเกมที่สูสีมากคู่คี่สมน้ำสมเนื้อสเปอร์ เล่นไม่ดีนะครับแต่เอเวอร์ตันเล่นไม่ดียิ่งกว่ามันก็เลยทำให้ตอนนี้เอเวอร์ตันก็ไม่ได้แต้มแล้วทำให้แต้มหยุดนิ่งไปแล้วมันก็มีเครื่องหมายคำถามว่า สรุปแล้วเอเวอร์ตันจะไปได้หรือเปล่าสำหรับในโควต้าของยูโรปาลีกที่ตัวเองวางเป้าหมายเอาไว้ครับ ซึ่งแน่นอนครับการบ้านกองโตของคาร์โล อันเชล็อตตินะครับยังคงต้องทำต่อเนื่อง ในปีนี้นะครับวางเป้าหมายเลยว่าจะต้องไปเล่นในพื้นที่ยูโรปาลีกให้ได้อันดับเจ็ดต้องได้ครับ และตอนนี้โอเค ทางอันเชล็อตติเนี่ยยังไม่ยอมยกธงขาวยอมแพ้นะครับโดยที่มองว่าโอกาสยังคงมีอยู่ยังไงต้องลุยต่อ แล้วก็ชนะให้ได้ในห้าเกมที่เหลือในเกมต่อไปนี่สำคัญที่เอเวอร์ตันเนี่ยจะต้องเจอกับทางเซาท์แฮมป์ตัน ต้องชนะสถานเดียวครับไม่มีตัวเลือกอื่นเลยถ้าอยากจะไปเตะในฟุตบอลยูโรปาลีกและก็ต้องรอแช่งชักหักกระดูกพวกทีมที่อยู่ข้างบนไปด้วยให้ล้มให้แพ้ให้เสมอให้อะไรกันแล้วแต่ที่ไม่ชนะแล้วเอเวอร์ตันจะต้องชนะให้ได้อย่างต่อเนื่อง ทีนี้ประเด็นสำคัญหรือว่า สิ่งที่เอเวอร์ตันต้องทำนับจากนี้เป็นต้นไป ถ้าอยากจะไปเล่นฟุตบอลยุโรปจะต้องทำอย่างไรบ้างครับ แน่นอนอันดับแรกเลยนะฮะ สิ่งที่เอเวอร์ตันต้องทำคือการปรับสภาพจิตใจให้แข็งแกร่งขึ้นกว่าเดิม โดยเฉพาะอย่างยิ่งการเจอกับบรรดา Big Six หรือว่าทีมใหญ่ครับ อันเชลติครับโฟกัสเรื่องนี้เป็นอันดับแรกเลย เพราะเขาสังเกตมาแล้วว่าทีมเอเวอร์ตันชุดนี้มักจะมีปัญหาในเรื่องของใจ ใจไม่แข็งใจไม่ใหญ่มากพอนะครับในการที่จะเจอกับพวกทีมกลุ่มนำ เพราะถ้าใครสังเกตนะครับก่อนที่โควิด สิบเก้า ระบาดแล้วโดนระงับไปเนี่ย โอ้โหเอเวอร์ตันโชว์ฟอร์มได้ไม่ดีเท่าไหร่นะครับเวลาที่เจอกับทีมที่อยู่เหนือกว่า แพ้แมนซีไป หนึ่งสอง แพ้อาร์เซนอลไป สองสาม เสมอแมนยู หนึ่งหนึ่ง ยับเยินกับทางเชลซี ศูนย์สี่ พอกลับมาเล่นอีกครั้งหนึ่งก็เสมอลิเวอร์พูล ศูนย์ศูนย์ แล้วก็ล่าสุดเนี่ยคือแพ้ให้กับทางสเปอร์ ศูนย์หนึ่ง ครับ นี่คือหนึ่งในเหตุผลสำคัญครับที่ทำให้เอเวอร์ตันไม่สามารถที่จะแทรกตัวเองไปสู่ใน top หก ได้ เพราะผลงานที่เจอกับกลุ่ม top หก ยังไม่ดีพอ และสิ่งที่ เอเวอร์ตันในยุคของดอนคาร์โลจะต้องปรับให้ได้มากสุดเท่าที่จะทำได้คืออะไรรู้ไหมครับ คือเรื่องของเกมการป้องกันและเกมแดนกลางที่ต้องหนักแน่นมากขึ้น นับตั้งแต่ที่ดอนคาร์โลนะครับเข้ามาคุมทีมมองผลงานในภาพรวม เอเวอร์ตันในยุคของคาร์โล อันเชลติถือว่าพัฒนาขึ้นกว่าเดิมจากในยุคของมาโกซินวา ในยุคของโรนัลด์คูมัน ในยุคของโรเบโตมาร์ติเนสก็คือผลการแข่งขันมาเริ่มที่จะจับต้องได้ เกมการป้องกันในเซนเตอร์ฮาฟจากที่ไม่ค่อยจะมีเสาหลักที่พอจะไว้เนื้อเชื่อใจได้นะครับ แต่กลายเป็นว่าในยุคของดอนคาร์โลนั้น เขาหาเสาหลักได้หนึ่งคนแน่ๆ ก็คือเมสันโฮเกต พอมีเสาหลักอยู่หนึ่งคนแล้วก็หา partner เข้ามาเติม สุดท้ายได้ไมเคิลคีนนะครับเป็นคู่ partner ที่ลงตัวแล้วก็กลมกล่อม แล้วก็ทำให้กองหลังของเอเวอร์ตันดูดีขึ้น ทีนี้พอวางรากฐาน โครงสร้างหลังบ้านเรียบร้อยนะครับ มันทำให้โครงสร้างอื่นก็จะดีตาม พวกเชมัสโคแมนเองก็ถือว่าเล่นได้อย่างมั่นคงมากขึ้น ลูคัสดีนเล่นได้ดูมีความเชื่อมั่นมากขึ้น แต่ก็ต้องปรับปรุงตัวในเรื่องของเกมรับที่ยังคงต้องพัฒนาตัวเองต่อ ในขณะที่กองหน้าชัดเจนครับว่าวางระบบและ สี่ สี่ สอง เล่นเป็นคู่กองหน้า แล้วเจอกับคู่กองหน้าที่มันใช่ที่สุดครับ ลงตัวที่สุดก็คือริชาร์ลิซอนและโดมินิกคอลเบิร์ตเลวิน ซึ่งคู่นี้นะครับกลายเป็นคู่หูเพชฌฆาตคู่ใหม่เลยนะครับ และ เล่นกันได้อย่างลงตัวเห็นไหมครับว่ามาเริ่มที่จะลงตัวกันทีละจุดทีละจุดครับ เพียงแต่ว่าจุดสำคัญที่ยังเป็นจุดเปราะบางของเอเวอร์ตันชุดนี้ก็คือแผงกองกลางครับ อย่างในเกมล่าสุดนะครับที่แพ้กับทางสเปอร์เนี่ยแผงกองกลางของเอเวอร์ตันไม่หนักแน่นพอ อันเดรโกเมสครับยังไม่ฟิตสมบูรณ์ยังไม่เนี้ยบแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เขาดูจะแบกภาระค่อนข้างเยอะมากครับ แล้วก็ไม่มีกองกลางตัวรับโดยธรรมชาตินับตั้งแต่ที่ปราศจากอิดิซ่ากานาเกไปเนี่ยมันเลยทำให้เกมในแดนกลางของเอเวอร์ตันดูจะเบาไปครับ มีบ่อยครั้งครับที่แผงกองกลางเอเวอร์ตันมีลูกโฉงชางลูกผิดพลาดให้เห็นเก็บจังหวะสองไม่ได้ แล้วก็มีบ่อยครั้งนะครับที่เราจะได้เห็นแดนกลางของเอเวอร์ตันไม่สามารถที่จะครอบครองเกมในกลางสนามครับอันเป็นจุดยุทธศาสตร์สำคัญได้แบบเบ็ดเสร็จครับ คือเดี๋ยวยุบเดี๋ยวเหี่ยว เดี๋ยวมีช่วงที่พอจะสู้ได้แต่สักพักหนึ่งก็เป็นรองอีกแล้วคือมันต้องไปหาตัวผู้เล่นระดับคุณภาพเข้ามาช่วยงานอันเดรโกเมสครับทั้งตำแหน่งกองกลางตัวรับและกองกลางตัวรุกครับ ซึ่งแน่นอนครับภาพรวมของอันเชล็อตติเนี่ยดูดีขึ้นจริงๆเป็นฟุตบอลเกมบุกครับเล่นหน้าคู่ตะลุยดุดันเหมือนมวยไฟเตอร์ครับไม่กลัวใครเลยยิ่งยามที่ได้เล่นในกูดิสันพาร์คเนี่ยโอ้โหมีความห้าวหาญมากเหลือเกิน ผลจะเป็นอย่างไรก็ไม่รู้แต่เกมสนุกครับอย่างไรก็ตามต้องยอมรับว่าด้วยคุณภาพที่มีอยู่ตอนนี้ยังเป็นรองหลายๆทีมที่เป็นทีมใหญ่ครับ ดังนั้นมันจะยิ่งน่าดูขึ้นนะครับถ้าหากว่าคาร์เลโต้เนี่ยได้ทีมของเขาแบบเต็มๆถ่ายทอดความต้องการของตัวเองลงไปตามที่ใจตัวเองชอบครับ ซึ่งก็ต้องมาดูว่าการเคลื่อนไหวของเอเวอร์ตันในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้จะเป็นอย่างไรแต่ที่แน่ๆเลยคือต้องซื้อนักเตะระดับคุณภาพเข้ามาอยู่กับทีมอย่างน้อย สามถึงสี่ คนในแต่ละจุดที่ เป็นจุดสำคัญทั้งแดนหลังกองกลางและบรรดาปีกรวมไปถึงพวกฟูลแบ็กต่างๆด้วย ฤดูกาลนี้ไม่รู้นะครับว่าเอเวอร์ตันจะจบที่เท่าไหร่แต่ที่น่าสนใจก็คือฤดูกาลหน้าเมื่ออันเชล็อตติเนี่ยมีทีมที่ตัวเองต้องการแต่ต้องขึ้นอยู่กับว่าบอร์ดบริหารเนี่ยพร้อมจะสนับสนุนให้กับอันเชล็อตติอย่างเต็มที่หรือไม่อันนี้ต้องติดตามดูนะครับนั่นเป็นบทวิเคราะห์นะครับเกี่ยวกับลิเวอร์พูลและเอเวอร์ตันยังไงช่วยกันกดไลค์กดแชร์นะครับส่วนคลิปต่อไปนั้นเป็นเรื่องราวของเชลซีอาร์เซนอลเลสเตอร์เมื่อคืนนี้ครับยังไงก็รอฟังกันได้เลยครับขอบคุณมากครับแล้วเจอกันในคลิปต่อไปครับ